ค่ะการนอนไม่หลับของลูกเนี่ยบางทีอาจจะเกิดขึ้นจากอารมณ์และความรู้สึกด้วยนะคะ สิ่งที่จำเป็นที่ควรใช้ประกอบด้วยก็คือกลิ่น ซึ่งจะเสริมสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่ดี เลือกกลิ่นที่น้องชอบได้เลยค่ะ ของดรีมจะวันนี้จะเลือกเป็นลาเวนเดอร์ แต่ก็ต้องเป็นเลือกหน่อยนะคะที่ให้ปลอดภัยกับลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าต้องต้องปลอดภัยจริงๆ เพราะว่าเด็กจะหายใจเข้าไป แล้วก็จะสัมผัสกับผิวเด็กโดยตรง แล้วก็จะเป็น กลิ่นส้มนะคะ อันนี้เป็นออร์แกนิกแท้ ก็คือสามารถ สามารถ ทานได้ เข้าปากได้ แต่เราจะมาใช้ คลายกล้ามเนื้อให้ลูกกันค่ะ พอได้รับข้อความแล้วก็เลย รีบ ทำคลิปให้ลูกค้าเลย ถามลูกว่า ลูกพร้อมไหม เพราะว่าต้องใช้ตัวแสดงก็คือลูกชาย ซึ่งลูกชายก็ก็โตกว่าลูกของลูกค้า ลูกของลูกค้าเนี่ยอาการของเขาก็คือ ไม่นอน นอนไม่หลับ แล้วก็นอนไม่เป็นเวลา แล้วก็กระสับกระส่าย นี่คืออาการของน้องนะคะ แต่ว่าน้องมีภาวะเป็นเด็กพิเศษ ออทิสติก แล้วก็ ความจำ สมาธิสั้น สมาธิสั้นด้วย แต่ทีนี้ อันนี้เป็นเป็นเป็นการสาธิตให้ ลูกค้าดู แต่ว่าที่บ้านไม่มีเด็กเล็กไปกว่านี้แล้ว ก็เลยต้องให้ลูกชายอ่ะเป็นคนแสดงให้ดูเพื่อจะได้นึกภาพได้อย่างชัดเจน คืออาการนี้สามารถที่จะเอามาทำเป็นคลิปและอธิบายได้ลูกค้าเอาไปทำตามแล้วไม่มีอันตราย แต่ว่า ในกรณีที่มีอาการที่ ลึกแล้วก็รายละเอียดเยอะกว่านี้ ก็ได้อธิบายหรือว่าส่งคลิปส่วนตัวที่สาธิตไปให้ลูกค้าดูแล้ว แต่ไม่ไม่ได้เอามาลง YouTube เนื่องจากว่า บางอาการเนี่ยมันมันลึกเกินกว่า ที่ให้เผยแพร่ออกไปแล้วไปดูไปทำตามกันได้ แต่อาการที่เผยแพร่ออกไปเนี่ย เป็นอาการที่สามารถทำตามได้โดยที่ไม่เกิดอันตรายถึงเผยแพร่นะคะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่า บางทีบางคนเนี่ยเฝ้าคอยดูอาการที่ตัวเองถามมาทางช่อง YouTube ของดรีมว่าทำไมถึงไม่ไม่ออกไม่ออกมาทำคลิปก็คือได้อธิบายไปแล้วได้สาธิตไปแล้ว แต่ไม่เอามาทำคลิปเพราะว่ากลัวคนอื่นไปทำตามแล้วไม่เข้าใจแล้วมันจะเกิดอันตราย เลยทำมาเป็นคลิปวิดีโอใน YouTube ไม่ได้แต่ส่วนที่ทำได้ก็คือปลอดภัยและ สามารถไปทำตามได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณ เจ้าของคำถามที่ทำให้มีคลิป แก้ปัญหาเด็กนอนไม่หลับในวันนี้นะคะ ซึ่ง ก็เป็นลูกค้าที่ร้านนะคะ เขาไม่สามารถมาที่ร้านได้เพราะว่าช่วงนี้โควิดดรีมก็เลยเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ย โทรมาคุยไลน์มาคุยแล้วก็ แก้ปัญหาเองได้โดยการที่ถ่ายคลิปวิดีโออธิบายแล้วก็ วิธีการที่จะทำให้ลูกค้าไปทำให้ลูกได้เองที่บ้าน แบบที่ลูกค้าทำเองได้แต่ว่า ไม่ใช่แบบที่มารับบริการที่ร้านเพราะว่าแบบที่มารับบริการที่ร้านมันก็จะมีรายละเอียดซับซ้อนกว่าที่ ลูกค้าจะเอาไปทำได้มันก็ต้องใช้เวลาเรียนเวลาฝึก ซึ่งมันก็จะนานไป ทีนี้ วิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าถ่ายคลิปวิดีโอสาธิตขั้นตอนง่ายๆให้ลูกค้าได้เอาไปทำเองที่บ้านก่อน เพื่อ ให้อาการของน้องเนี่ยได้รู้สึก รีแลกซ์แล้วก็ ผู้ปกครองจะได้รู้สึกว่า ได้ต่อเนื่องในการดูแลลูกโดยที่ตอนนี้มาที่ร้านไม่ได้คลิปนี้สำหรับคนที่มีลูกและต้องเลี้ยงลูกเองนะคะ
ค่ะ
ปัญหาลูกนอนไม่หลับ มันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับคนที่ต้องอยู่กับเด็ก และต้องเลี้ยงเด็ก แต่ เรามีวิธีแก้แต่ก่อนแก้ เราต้องหาสาเหตุให้เจอค่ะว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ค่ะในกรณีที่เรา ลูกนอนไม่หลับนะคะแล้วก็เกิดอาการงอแง ก็เราก็ต้องปลอบลูกก่อน คุณพ่อคุณแม่จะใช้วิธีสัมผัส แล้วก็ ถ้าลูกตัวไม่ใหญ่จนเกินไปแต่นี่ตัวใหญ่แล้วแหละแต่เป็นเพราะว่าดรีมออกกำลังกายบ่อยก็เลย ใช้เขาเป็น weight body weight ก็เลยไม่มีปัญหากับการยกหรืออุ้มลูก นี่นะคะ ก็ เราอาจใช้ ลูกอุ้มแบบนี้ อุ้มแบบนี้อ่ะ แล้วก็ สัมผัสอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ยทาตรง ตรงบริเวณที่จะนวดลูกแล้วก็จับแบบนี้ ให้เขารู้สึกว่าอกเขาอ่ะชิดกับเราแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็สามารถนวดลูกแบบไปโดยที่ท่าอุ้มแบบนี้นะคะบริเวณแผ่นหลังเขา ค่ะคุณพ่อคุณแม่สามารถ ใช้วิธีคลายกล้ามเนื้อกับลูกโดยใช้ของใกล้ตัวที่มีอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะถ้าไม่มีน้ำมันหอมระเหยอย่างเช่นอย่างดรีมจะเลือกใช้ อันนี้นะคะเป็นโลชั่นมันกลิ่นมันก็จะเบาๆเทลงไปเลยค่ะโดยที่ท่าที่วันนี้เราจะสาธิตในการที่ว่าลูกเล็กนะคะแล้วก็ลูกต้องการความอบอุ่น ต้องการรู้สึกว่าปลอดภัยเราต้องอุ้มลูกไว้แล้วก็ ใช้ โลชั่นนะคะเทลงไปเลย เทลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็สัมผัสลูกวนอย่างนี้ค่ะ วนอย่างนี้ค่ะ วิธีการนี้นะคะ นอกจากว่าจะช่วยให้ลูกได้ผ่อนคลายแล้ว ยังจะช่วยให้ลูกได้ได้มีระบบสัมผัสที่ดีอีกด้วยนะคะ แล้วก็กระตุ้น อวัยวะภายในให้ทำงานได้อย่างปกติ บวกกับจิตใจที่เขาได้รู้สึกรับความรู้สึกอ่อนโยน แล้วก็รู้สึก ผ่อนคลายผูกพันกับ พ่อแม่หรือบุคคลใกล้ชิดจะเป็นภาพจำที่ดีในวัยเด็กค่ะ นะคะ แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ไม่สามารถอุ้มลูกไหวก็สามารถวางลูก วางลูกไว้บนที่ที่วางได้โดยที่ไม่ให้ ไม่ให้มันต่ำจนเกินไปนะคะแล้วก็จับ จับในลักษณะนี้ แต่ต้องกอดลูกไว้นะคะแล้วก็ใช้นวดแบบนี้ นี้ค่ะ วิธีการนี้ต้องทำบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่า มันเป็นการกระตุ้น ประสาทสัมผัสแล้วก็ เรื่องอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ได้ผลดีเพราะว่า ทำกับลูกด้วยตัวเองแล้วก็ลูกค้า ที่มารับบริการที่ร้านก็ จะฝึกให้เพื่อให้ไปทำที่บ้านได้ด้วยตัวเอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ